Good morning สวัสดีตอนเช้า早安。要去吃早餐。那边关门一下，ปิดประตูก่อนโทษนะคะ ห้องอาหารไปทางไหนพอทราบไหมคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยไหม
ได้อยู่
กินอะไรกันอะ กินเสร็จแล้วเหรอ เขาจะทำให้เราเหรอ นี่นะคะ 一个人吃กินคนเดียว มีก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็ scramble egg ขนมปังต่างๆ ผลไม้และผัก
อ๋อไม่ใช่ 200
ผักผลไม้ไม่ถือเป็นอาหารนะคะ กินเล่น
ราคารวมไม่ถึงพันรวมอาหารเช้าได้ค่ะ
กินข้าวดีกว่า กินอิ่มแล้วไปหาที่นั่งก่อน <coughs> อิ่มแล้วง่วง ไปนั่งตรงชายหาดแป๊บนึง Check out ออกจากโรงแรมครับ พร้อมเราไปไหนต่อนะคะ
ไปอาราคัมฟาร์มเป็นร้านคาเฟ่
เป็นคาเฟ่
เล็กๆแล้วก็มีขายฟาร์มเลี้ยงมีฟาร์มสัตว์
โอ้
เป็นห้องอาหารสัตว์
ไปร้านกาแฟคาเฟ่เล็ก
ใช่ทำเวลานิดนึงเดี๋ยวไปดูโลมาต่อ
ๆทำเวลานิดนึงมีโลมาอีกนะคะในจุดนี้ โลมาคือบ่าย 2ไงตอนนี้คือจะบ่ายโมงแล้ว <laughs> ทันเหรอทันแหละ ทำเวลานิดนึงฮะในจุดนี้
อากาศดี
อากาศดีเย็นๆไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อน ไม่ร้อน
ฝนตกปล่อยๆนิดนิดนิดหน่อย ไม่มากพอไหว อันนี้เรามาถึงล็อบบี้ check out
เดี๋ยวถ้าไม่ทันก็รอบเย็นเดี๋ยวเราไป King Power ไปกินข้าวอะไรก่อนแล้วก็ไปดู
เออดีไหม King Power กับโลมาใกล้กันไหม
มันก็วนๆแล้วกัน
อ๋อมันก็อยู่บนสุขุมวิทใช่ไหม สุขุมวิทตอนนี้เรียกตรงนี้
ทำ
ตรงนี้คืออาลาคอมปา
หรือเราเข้าไปข้างในก่อนไหมร้านกาแฟเดี๋ยวคนเยอะ
ได้
มันเป็นร้านอาหารด้วย
อ๋อ อ๋อหรือยังไง
เข้าไปดูข้างในก่อนไหม
จะซื้อกาแฟก่อนปะหรือว่าจะเข้าไปก่อนก็ได้
หรืออยากกินกาแฟก่อน
ได้หมดเลย ร้านกาแฟ คนเยอะจุง Farm Horse and Chicken ข้างในร้านนี้มี ฟาร์มด้วย Farm Kids Workshop เออ นี่ เป็นอย่างงี้มีเวิร์กช็อปด้วยจ้า แต่มันก็จะธรรมชาตินิดนึงแบบว่า ยุงกัด ยุงลาย Oh my god ยุงกัด ก็จะธรรมชาติหน่อยๆยุงเยอะ แมลงเยอะ เห็นเขาบอกว่ามีสัตว์ด้วยนะคะ ให้ ฮัลโหล ใครถักเปียให้คะ
เบียร์ให้ค่ะ
ใครถักเปียให้ยูฮู ยูฮู Are you hungry? หิวไหมเออเรามี carrot Hi hello ชื่ออะไรอยู่
อือหือกรุบกรุบเลย
อร่อยเปล่า Yummy กรุบกรุบ One more one more <laughs> เดี๋ยวนะตลกมากเลยอ่ะ
ไก่มันจะเดินตามเข้าไป
เดินตามด้วย Hello
รู้นะฉลาดนะ
The Hen House เป็นแม่ไก่เหรอจ๊ะ
มันก็โปรยโปรย
อ้าว Hi เด็กๆ
เทเอาเทเอาจะได้ไม่เปื้อน
อ๋อไม่ต้องจับ เด็กๆยู เฮ้ยห้ามจิกขาฉันนะ เฮ้ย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 นี่ตรงนี้ ขาห้ามจิก ตอนนี้กำลังไปร้านกาแฟ เย้ Tea Factory Tea Factory มันก็ต้องกินชาเหรอ ใหญ่กว้างขวางมากสำหรับร้านกาแฟมีพื้นที่ให้ ทำกิจกรรม โอ้โห คนว้าย <laughs> มีพื้นที่ให้คนทำนู่นนั่นนี่ ร้านคือไม่มีที่ว่างฮะ แน่น กินกาแฟกันค่ะ ในส่วนหนึ่งของทริปนั้นคือ King Power ค่ะ
เหมือนมาต่างประเทศ
Feeling เหมือนอยู่มาไปเที่ยวเมืองนอก ต้องเดิน duty free ด้วย ระหว่างขากลับ นะฮะ แต่ก็ ไม่น่าจะต้องดูเพราะว่า duty free ก็เหมือนกันทุกที่ <laughs> โลมาต่อเลยค่ะ อันนี้คือ รีบมาก ฝนตกเหมือนมันเริ่มแล้วด้วย แต่ว่า King Power นานไปหน่อย มันเริ่มแล้วไงดี ลงมาเสร็จแล้ว ตอนนี้มาทานอาหารเย็นก่อนกลับกรุงเทพนะคะ ที่นี่ อันนี้คือมื้อแรกหลังจาก breakfast นะคะ อันนี้คือลาซานญ่าเหรอคะ อันนี้เครปอะไรสักอย่างไส้อะไรคะ
เหมือนเป็นอกไก่
อกไก่ นี้แซลมอนสลัด something ทานข้าวดีกว่าค่ะหิวมาก very hungry อันนี้คือ3อย่างนี้คือหมดแล้วเหรอ พอไหมนะ พอไหมนะ ไม่ กินเสร็จจะได้กลับกรุงเทพแล้วค่ะ